ท่านผู้ชมครับคืนนี้เราจะนำเสนอตอนที่ 2 ของรายงานพิเศษ เปิดโปงขบวนการลักลอบขนโทรศัพท์มือถือเข้าไปในคุก เพื่อใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารของพ่อค้ายาเสพติด ในการสั่งซื้อขายยาเสพติด นี่ก็เป็นเรื่องที่สร้างความประหลาดใจพอสมควรนะครับ ว่าคนที่ติดคุกอยู่สามารถที่จะบงการสั่งซื้อขายยาเสพติดได้ วิธีการลักลอบขนโทรศัพท์มือถือเข้าไปในคุกนั้น ก็เป็นคำถามใหญ่อยู่แล้วนะครับ ว่าทำกันได้อย่างไร แต่เมื่อขนเข้าไปได้แล้วลักลอบเข้าไปได้แล้วเนี่ยจะซ่อนที่ไหนจะอำพรางกันยังไง นี่ก็เป็นคำถามที่ใหญ่พอๆกัน แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าใครบ้างล่ะครับ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับขบวนการเหล่านี้ ไม่ว่าโทรศัพท์มือถือที่เล็ดลอดเข้าไปในคุก จะมีราคาแพงแค่ไหน ก็มีคนพร้อมจะจ่าย และไม่ว่าจะเสี่ยงแค่ไหน ก็มีคนพร้อมที่จะร่วมเสี่ยงด้วย
Motive เยอะเพราะว่า return มันสูง
แน่นอนคนที่ยอมจ่ายเงินเป็นแสนแสนบาท เพื่อโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว คงเป็นใครไม่ได้ นอกจากนักโทษที่เคยเป็นพ่อค้ายาเสพติด และยังมีเครือข่ายอยู่ข้างนอก
รถ survey คันไหนรถ survey
เจ้าหน้าที่เรือนจำคลองเปรมแห่งนี้ยอมรับกับรายการ PRIME TIME ว่าเคยยึดโทรศัพท์มือถือจากนักโทษ และสามารถช่วยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แกะรอยการติดต่อ จนนำไปสู่การจับกุมผู้ต้องสงสัยในขบวนการค้ายาเสพติดได้ ก่อนที่เรือนจำคลองเปรมแห่งนี้จะติดตั้งระบบตรวจค้นสมัยใหม่เมื่อต้นปีนี้ การลักลอบเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปในที่คุมขังทำกันอย่างง่ายดายไม่มีอะไรซับซ้อน
ตอนแรกเนี่ยมันก็เข้ามาหลายทางด้วยกันนะมีการเอาโยนเข้ามามั่งเอาซ่อนมากับของที่มาฝึกอาชีพมั่ง เราก็พยายามตัดไอการโยนเข้ามาโดยการทำ buffer area ไปก็กว้างไม่ให้คนมาชิดกำแพงนี่
คือโยนเข้ามาก็โยนไม่ถึงละ
ทำตะข่ายขึ้นมาสูงๆโยนไม่ได้
เจ้าหน้าที่เรือนจำเปิดเผยกับ PRIME TIME ว่าในอดีตมีทั้งการขว้างมือถือที่ห่อหุ้มเป็นอย่างดีข้ามกำแพงเข้าไปในคุก ไปถึงการยิงธนูหรือถึงขั้นใช้ยานบินขนาดเล็กลำเลียง แต่การที่นักโทษมีโทรศัพท์มือถือในครอบครอง ก็ไม่ได้หมายความว่านึกอยากจะโทรหาใครก็ทำได้ทุกเวลาหรือทุกที่ในคุก เพราะหลังจากการค้นพบการใช้โทรศัพท์มือถือของนักโทษ เจ้าหน้าที่เรือนจำก็ได้ติดตั้งเครื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์ แต่ก็มีคำถามว่าวิธีการนี้ได้ผลแค่ไหน จุดที่เรียกว่าเป็นจุดหัวทีซึ่งอยู่ตรงบริเวณเรือนนอนของแดน 5 ของเรือนจำกลางคลองเปรมนะครับ ที่ทุกคนก็รู้ดีว่าเป็นจุดที่อับสัญญาณ เพราะว่า เครื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์นี่มาไม่ถึง ก็ไม่ใช่เรื่องประหลาดใจเลยครับ ที่ทำไมนักโทษที่เกี่ยวพันกับเรื่องการค้ายาเสพติด จึงพยายามอย่างมากนะครับ ที่จะขอย้ายมาอยู่ที่เรือนนอนแห่งนี้ เพราะฉะนั้นถ้านักโทษคนไหนแสดงความพยายามอย่างมากที่จะขอย้ายมาอยู่เรือนนอนที่ใช้เป็นที่คุมขังนักโทษเด็ดขาดในแดน 5 แห่งนี้ก็ต้องสงสัยไว้ก่อนว่ากำลังมีแผนจะทำอะไร
ตรงจุดไหนตรงจุดไหน
ว่าเราจะรู้ก็เนี่ยแหละครับห้องท้ายๆเนี่ยครับห้องท้ายๆเนี่ย เราจะรู้จากเรตติ้งผู้ต้องขังอยากมา ซีกนี้แหละครับซีกนี้แหละ
แต่คำถามที่ใหญ่ที่สุดก็คือในคุกความมั่นคงสูงอย่างเรือนจำคลองเปรมที่นักโทษถูกตรวจตราและถูกเฝ้าระวังตลอดเวลา ทำไมการลักลอบเอาโทรศัพท์มือถือเข้ามาจึงเกิดขึ้นได้
ก็เจ้าหน้าที่เราเนี่ย
เจ้าหน้าที่เรานี่หมายความว่าก็มีส่วนรู้สมรู้ร่วมคิดกับกลุ่มพวกนี้ด้วย
คือพูดกันตรงๆว่าผู้ต้องขังเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอกถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ยักคิ้วหรือตา หรือว่าช่วย
ครับ
นะ
เขาติดต่อไงสมมติว่า
เราจะเข้าไปจีบก่อนเราเข้าไปจีบเจ้าหน้าที่ก่อน
จีบยังไง
จะเข้าไปคุยพูดคุยทำความสนิทคุ้นเคย เสิร์ฟนู่นเสิร์ฟนี่
อดีตนักโทษรายนี้ยืนยันกับ PRIME TIME ว่าการลักลอบนำสิ่งของต้องห้ามเข้าไปในคุกเป็นไปไม่ได้เลยถ้าผู้คุมไม่ร่วมมือด้วย
ส่วนมาก ก็เล่นด้วยก็คือคุยกันเลย เล่นด้วยก็คือพี่เดี๋ยวผมอย่างนี้
จะเอาแหอย่างเงี้ย พันเอาไว้แล้วถึงเสร็จเขาก็ทิ้ง ลงไปเลย
ในท่อนั่นเลย
ใช่
มันก็จะมีในท่อนู้น
แล้วเวลาจะขึ้นเขาก็จะมีวิธีการคือเอาตัวเนี้ยตก ทิ้งลงไปทิ้งว่า ลงไป ชน
ถึงลงไปถึงตัว
ตัวเนี้ยแล้วก็ตกมันก็ค่อยดึงขึ้นมาใช้
แหล่งเก็บซ่อนโทรศัพท์มือถือในเรือนนอนของนักโทษเด็ดขาดเต็มไปด้วยความสลับซับซ้อน แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เองหากไม่มีประสบการณ์หรือไร้สายข่าวคอยชี้เป้าก็ยากจะเข้าถึงแหล่งซุกซ่อน
ก็เจาะเลยแล้วก็ซ่อนไว้
ไอ้นี่ก็ไว้ใจไม่ได้นะ
นี่ก็ไว้ใจไม่ได้
เขาจะแงะเอานั่นออกแล้วก็เจาะ
นะครับดูเลยครับเข้าไปดูข้างในเลยครับ
ครับก็สะอาดสะอ้านดีนะ
เดิมเนี่ย ที่เหยียบของโถส้วมจะอยู่ข้างบน
ครับ
แต่มันจะซ้อนแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็ใต้โถส้วมเนี่ยจะมีอย่างน้อย5 4 4มี3คนก็มี3เครื่อง ตอนนี้เราต้องแก้โดยวิธี
ครับ
อย่างเงี้ยเขาจะแงะไม่ได้แล้ว
หมายความว่าเขาซ่อนโทรศัพท์มือถือไว้ในข้างใต้นี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
ที่เหยียบที่
นี่คือที่ซ่อนโดยมาตรฐานเลย
เนี่ยครับเป็นอย่างเงี้ยเขาจะเอา มันจะห้องเดิมมันจะเป็นลักษณะนี้เลย
ครับ ไอ้ที่เราค้นพบเป็นอย่างหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
พอสกัดออกไปแล้วมันก็จะเห็นเหล็ก นี่ครับ
แสดงว่าคงไม่ใช่ห้องเดียวที่ทำอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อมันมีเยอะนี่อย่างเชิงชายเนี่ยก็มี เนี่ยเชิงชายเนี่ยหลังเชิงชายเนี่ยก็มี
ชายหลังคาเนี่ยนะฮะ
มัน
เยอะมาก
ทุก ซอกทุกมุมอะ
ในช่วงปี 2557 ถึง 2559 กรมราชทัณฑ์ได้เข้าตรวจค้นเรือนจำคลองเปรม ได้ยึดโทรศัพท์มือถือได้ถึง 1,168 เครื่อง และซิมการ์ดโทรศัพท์ 2,381 อัน ทำให้ธุรกิจมืดในแดนสนธยาชะงักลงไปได้ในระดับหนึ่ง ขณะที่เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานปราบปรามยาเสพติดให้ข้อมูลกับ PRIME TIME ว่าแม้เรือนจำความมั่นคงสูงหลายแห่งจะมีเครื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์แต่เครื่องเหล่านี้ก็ต้องมีเวลาพัก และนักโทษจะรู้ว่าเป็นช่วงเวลาไหนและก็จะมีการพิมพ์ข้อความทิ้งไว้ใน LINE SMS Facebook หรือแม้แต่ในอีเมล พอถึงช่วงที่พักเครื่องข้อความเหล่านี้ก็จะถูกส่งออกมาในทันทีบางครั้งในเวลาแค่เพียง1 นาทีจะมีข้อความมากกว่า100 ข้อความ และจากการถอดรหัสข้อความที่นักโทษส่งออกมาจากคุกฝ่ายวิเคราะห์และเฝ้าติดตามเครือข่ายของหน่วยงานปราบปรามยาเสพติดก็พบว่า คำว่าแม่ไก่หรือไก่ชนหมายถึงยาไอซ์ แม่ไก่1 ตัวเท่ากับยา1 กิโลกรัม และไข่ใช้แทนยาบ้า รักษาการอธิบดีกรมราชทัณฑ์เชื่อว่าการเข้มงวดกับเจ้าหน้าที่เรือนจำและการสร้างจิตสำนึกในหน้าที่บวกกับระบบการตรวจค้นที่ใช้อุปกรณ์สมัยใหม่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้การลักลอบโทรศัพท์มือถือเข้าในเรือนจำต่างๆลดน้อยลงจนแทบไม่มี
ยอมรับว่ามีแต่ว่าพอดูเข้าจริงมันมีไม่เยอะ นะครับมันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์สัก 20% อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราปลุกคนส่วนใหญ่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วทุกคนช่วยเป็นหูเป็นตาทุกคนทำตามมาตรการที่เราวางไว้เนี่ยคนส่วนน้อยเนี่ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้
คืนพรุ่งนี้พลาดไม่ได้นะครับตอนที่3ของรายงานพิเศษนี้เราจะตอบคำถามว่าในเมื่อเจ้าหน้าที่รู้แล้วว่าขบวนการนี้เข้าลักลอบขนโทรศัพท์มือถือเข้าไปอย่างไรจะมีวิธีจัดการกับขบวนการเหล่านี้ยังไงนะครับ